สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เย็นวันจันทร์นะครับ ของเมื่อล็อตเมื่อเช้าขึ้นรถไปหมดแล้วนะครับ ขึ้นรถไปหมดแล้ว ก็จะเหลืออีกประมาณ สี่ห้า ตัวที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ของคุณพี่จำเริญก็ ก็ยังทำอยู่นะครับ รู้สึกใกล้เสร็จแล้วพี่ เป็น เป็นเรียวโอบินะครับ ใกล้เสร็จแล้ว น่าจะประมาณวันพุธก็น่าจะขึ้นรถได้ ส่วนของพี่บ่าวก็วันพุธก็น่าจะขึ้นรถได้นะครับ และขอบคุณพี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงผม แล้วก็โทรมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีพี่ลพบุรีนะครับ พี่ลพบุรี ก็โทรมาให้กำลังใจแล้วก็สั่งผมไว้ว่าหาเครื่องตัดหญ้าให้ตัวหนึ่ง หาเครื่องตัดหญ้าให้ตัวหนึ่งที่มันเป็นลานเบาน้ำหนักเบานะครับ ผมนึกถึงตัวไหนไม่ออกเลยนอกจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาน้ำหนักก่อนนะ ประมาณสี่โล ถ้าตัดใบมีดออกคือสี่โล ตอนนี้เราเติมใบมีดก็ประมาณสี่โลนิดๆนะครับ ใบมีดตัวนี้ผมเอามาลองใส่เฉยๆนะ ผมไม่ได้แถมให้พี่เพราะมันเป็นใบเก่าจากญี่ปุ่น มันน่าจะไม่คุ้มแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะแถมใบใหม่ไปให้นะฮะ บางย่าก็ใช้ของญี่ปุ่นไปเลย ตัวนี้เป็นลานเบานะครับ นี่ลานเบา เอ่อ เป็นเครื่องที่เราตั้งใจทำให้พี่ลพบุรีโดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเห็นพี่บอกว่าลูกสาวก็อยากจะใช้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วอยากจะหยิบขึ้นมาตอนไหนใช้ก็ได้เลยไม่งอแง ตัวนี้มันมีชื่อแบรนด์ว่ามิโนรุนะครับ มิโนรุนะครับ มันไม่คุ้นหูหรอกครับ มันก็ไม่คุ้นหูผม แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าตัวนี้คือโคมัสึซีน็อกนะครับ ก็มิโนรุอาจจะไปให้ซีน็อกผลิตนั่นแหละนะครับ เอ่อ มันไม่สำคัญนะครับว่าเขาจะแปะสติกเกอร์มาเป็นแบรนด์อะไรนะครับ มันไม่สำคัญนะครับ มันสำคัญตรงที่ถ้าพี่เชื่อใจในร้าน เชื่อใจในเรานะครับ ว่าเราดูแลเครื่องให้พี่แน่นอนนะครับ เอ่อ ตัวนี้ผมจะแบ่งปันในราคาพิเศษด้วยนะครับ ผมจะแบ่งปันให้พี่ลพบุรีนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้ผมให้พี่ในราคา สามพันสามร้อย บาท และผมยืนยันที่จะรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ตัวนี้ให้รับ รับประกันให้หนึ่งปีเต็มทุกกรณีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ หมายว่า แปด เดือน เก้า เดือนพี่มันเกเรพี่ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันทีนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือสภาพใหม่มาก สภาพภายในเนี่ย มันใหม่มาจากญี่ปุ่นนะ มันไม่ได้ใหม่จากเรา มันใหม่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานมาน้อยมากเลย เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เราเราทราบจากไหนเราก็ทราบจาก คราบเขม่าหรือร่องรอยการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าคลัตช์ก็ดีหรือว่าหัวลูกสูบหรือคราบเขม่าในเสื้อในอะไรเงี้ยตัวนี้ ใหม่เลยตัวนี้ใหม่เลยนะครับเชือกยังดูขาวๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ นะครับเป็นลานเบาสตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่มน้ำหนักเบา แล้วรอบเร่งดีด้วยนะครับรอบเร่งดีด้วย เดิมมันไม่มีแฮนด์เขาควาย ไม่มีแฮนด์เขาควายเราเลยรู้สึกว่า ถ้าพี่เอาไปใช้ไม่ถนัดแน่นอนเราจึงเติมให้นะครับ เราจึงเติมให้เปลี่ยนคันเร่งเป็นแบบแง้นๆให้เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานเดี๋ยวพี่ลองดูนะครับดูว่าเราสตาร์ทนะครับ เห็นไหมฮะ ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องตัวนี้มาประมาณสัก สี่วันละ นะครับ มันนุ่มมันนิ่มมันแรง ตัวนี้ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดเราตัดสวิตช์ปิดเปิดออก มีแต่สวิตช์กดดับนะครับถ้าอยากจะดับก็กดสวิตช์ด้านหน้ากรองอากาศนะครับกดดับได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังรอบเร่งดูนะฮะ นี่ เหมือนที่หลายๆท่านพูดว่าเร่งสุดเบานิ่มนะครับนั่นคือตัวนี้เลยเพราะว่ามันใช้งานมาน้อยจริงๆโอเคมันอาจจะมีร่องรอยสนิมเกาะบ้างนะครับก็จากการเก็บรักษาที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับมาจากที่ญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับหลังคาก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะนะครับถังก็จัดว่าขาวครับตัวนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ ก็มันก็วนกลับมาที่ คำพูดเดิมที่บอกว่าถ้าพี่ไม่สนใจเรื่องสติกเกอร์ที่แปะว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร พี่มั่นใจในร้านพี่มั่นใจในเรา ครับ ผม เสนอตัวนี้นะครับ พี่ไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับแล้วยินดีรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับเพราะหลายท่านคงจะเอ้ยยี่ห้ออะไรเนี่ยมิโนรุไม่คุ้นหูก็ไม่กล้าซื้อ นะครับแต่เรายินดี รับประกันให้นะครับผมไม่ผมไม่เคยรับประกัน นี่จะเป็นตัวที่สองนะครับเป็นตัวที่สอง ลองมาจากโรบิน ลานเบาตัวหนึ่งตอนนั้นผมก็รับประกันหนึ่งปีก็ใช้จนทุกวันนี้นะครับ นะครับ คือด้วยความที่หลายท่านมองว่าเอ้ย อาจจะฟังมาว่าแบรนด์นี้แบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่เรามั่นใจครับมั่นใจว่าไม่มีเกเรอยากใช้ตอนไหนก็ใช้นะครับ เราถึงกล้ายืนยันรับประกันให้หนึ่งปีน้อยนะครับมือสองรับประกันหนึ่งปีเนี่ยเจ๊งนะฮะแต่เรา มั่นใจถึงที่สุดเราถึงกล้าพูดนะครับ สำคัญอย่างที่ผมเคยแนะนำเสมอนะครับว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ใช้เสร็จให้ เอ่อกรอกเทน้ำมันทิ้งนะครับ ให้เทน้ำมันในถังไม่ทิ้งก็ได้ <laughs> เอาไปใส่ในขวดใส่อะไรไว้ก็ได้นะครับ อย่าคาไว้ในถังนะครับ แล้วก็สตาร์ทจนเครื่องดับไปเองนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ สมมติปีนี้หญ้าหมดแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่เราจะมาตัดอีก มันไม่ติดก็ล่อน้ำมันไปหัวเทียนหน่อย นะครับ สตาร์ทสี่ห้าครั้งก็ติด อย่างเงี้ย อายุการใช้งานของถังและฝาถังยาวนานเลย ผ้าปั๊มก็ยาวนานนะครับ เห็นไหม มันผมไม่ได้ใช้แรงเลยนะครับเนี่ย มันเป็นลานเบาให้อยู่แล้วนะครับ สามพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ สามพันสามร้อย บาทรวมส่ง มีใบมีด มีสายสะพาย และบังหญ้าให้ญี่ปุ่นนะครับ ก็ สนใจตัวนี้ เพราะลานเบาเราเหลือตัวเดียวแล้ว จริงๆจะเก็บตัวนี้ไว้ด้วยซ้ำนะครับ ก็เลย แต่ว่าเห็นพี่ มีสเปคแบบนี้ว่าลูกสาวจะใช้ด้วยก็แนะนำตัวนี้ครับ แนะนำตัวนี้ หายห่วง อาจจะลืมผมเลยก็ได้ <laughs> ยังไงขอบคุณมากนะครับ พี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ